เดี๋ยวทำไมมึงเงียบ เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Minecraft เอ่อใน part ที่ ยี่สิบหก หรือเปล่าจำไม่ได้ ซึ่ง part นี้เดี๋ยวเราไปลุย Ender Dragon ก่อนไป เมื่อกี้เพิ่งตายไป <laughs> โอ้โห part ที่แล้วก็แบบตายห่านะฮะ part นี้เราก็จะมาหลบมังกรกัน หลบมังกรก่อน หาต้องต้องหา โดนโดนโดน อย่าบินตามไอ้ควาย อย่าบินตามกู ตอนนี้เราต้องเอ่อทำลายเสาฮิวนะฮะของมังกรให้หมดก่อนนะตอนนี้เหลือน่าจะหมดแล้วหรือยัง หมดหรือยังวะ หมดหรือยังวะ โอ้โหโอ้โหมังกรแล้ว นี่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 อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันมีตรงไหนอีกเนี่ยเฮ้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 ยไฟไอ้ไฟไอ้ไฟโอเคตอนนี้ไข่เราหมดแล้วครับ โอเคเราจะไปตายกัน แล้วเราก็จะใส่ชุดเต็มสูตรมาไฟกับมันนะฮะนะฮะเอาไอ้เชี่ยไม่ชนกูล่ะ <laughs> มาชนกูดิมาไอ้มังกรบ้าเอามันไม่มาโจมตีเราครับแล้วก็จะอ่ารอให้มันมาโจมตีแล้วกันเอ่อแปลงร่างเป็นคน แต่บอกไว้ก่อนนะเราไม่สามารถแปลงร่างมังกรได้นะมังกรไอ้ควายโอ้โหมันไม่ฆ่าเราว่ะงั้นเราก็โดดลงไปเลยครับแอก <laughs> โอเคมาเตรียมของที่จะไปไฟเอ่ออ่าอ่ะอันนี้เลยแล้วก็ธนูธนูอาหารชุดเกราะนี่ต้องจัดเต็มนะจัดเต็มงานนี้จัดเต็มเพื่องานนี้โอ้โหโอเค ไอ้บ้าน่าเกลียดเออเราไม่มีไม้เลยครับเราจะทำไงดีเราไม่มีไม้เลยเราต้องขึ้นไปขุดไม้ก่อนใช่ไหมตัดไม้ดิไอ้เชี่ยแปลงร่างก่อนต้องขึ้นไปตัดไม้ก่อนเพราะเราจะเอาไม้มาทำธนูเพื่อไฟกับมันโอ้โหไม่คิดว่าจะมาไกลขนาดนี้จะต้องไฟกับมังกรนะฮะอะไรเงี้ย <laughs> ไอ้ควายเนี่ยวะโอเคก็ขอโทษทีนะครับตอนแรกว่าจะอัพคลิปให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เออว่าจะอัดคลิปตอนเมื่อวานนี้แต่ว่าไม่ว่างจริงๆก็ต้องขออภัยกันไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะเพราะว่าเมื่อวานก็ ก็เป็นไงเขาดาวกันนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับสำหรับปีใหม่นี้ นะฮะก็ คิดอะไรก็ให้ได้สิ่งนั้นนะครับตอนนี้ผมก็คิดอยู่ว่าตอนไหนกูจะได้แสนวิวนะฮะเอ้ยไม่ใช่ดิตอนไหนกูจะได้แสน subscribe เออผมก็คิดอยู่นะครับแต่ก็คงคงไม่ได้หรอกครับโอเค <laughs> คงคงไม่ได้หรอกครับโอเคก็ ปีใหม่แล้วเนาะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ขอโทษทีที่ไม่ได้มาอัดคลิปลงให้เพราะว่าผมก็นอนเที่ยงคืนอ่าเขาดาวก็หลายๆคนอาจจะเขาดาวนะครับ แล้วทีนี้มันอะไรเนี่ย เดี๋ยวไอ้เชี่ยอะไรเนี่ยเอ้าเดี๋ยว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 แปลงร่างก่อนแปลงร่างก่อนไอ้เชี่ยควนเต็มหน้าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเอาไอ้นี่ออกด้วยไม่งั้นเราไปไม่ได้โอ้ยเชี่ยเอ้ยกูไม่ได้ที่ขุดมาด้วยทีนี้ โอ้ยไอ้มังกรบ้ากูได้ฆ่ามึงไหมเนี่ย ไม่ครับเราต้องฆ่าไม่ได้ part นี้มึงต้องตาย อาจจะมีควันบังการมองเห็นของทุกคนเนี่ย เอออาจจะมีควันแบบบังการมองเห็นนะครับมามังกรมึงอยู่ไหน ไอ้ไฟมาดิมึงอะมาดิมาดิมาดิกลัวมึงที่ไหนอะมาดิ มาดิมึงมาดิ มาดิมาดิ เฮ้ยมาดิมาดิโอ้ยตุ๊ดว่ะตุ๊ดว่ะมาดิ ไอ้มึงมาดิ มึงมาดิ เฮ้ยสัตว์สัตว์สัตว์มึงมาเชี่ยไม่โดนไม่โดนเฮ้ยจะเฮ้ยไม่โดนอีกเฮ้ยจะไอ้เหี้ยไม่โดน เฮ้ยจะอ่านี่โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วนัดที่สองไปแล้วเฮ้ยนัดที่สามหรือยังเฮ้ยมึงมาดิโอ้ยเชี่ยอยู่เหี้ยเหี้ยเหี้ย อะไร อะไรมีพุ่งชนเหรอมาพุ่งชนเหรอไอ้ไฟอะไรเล่า ยิงดักหน้ายิงดักหน้ายิงไปโอ้โหโดนด้วยเย็ดเข้กูโคตรแม่นอ่ะ มาเด้มาเด้ไอ้เหี้ยไม่มีเสาฮิวแล้วมึง มา มึงมึงมามึงมาไอ้เชี่ยมึงมาเด้มึงมาเด้กูกลัวมึงกลัวมึงเหรอ กูกลัวมึงเหรอมังกรนี่ก็ไม่ได้สู้ยากอะไรนะครับเพราะว่าเวลาเรายิงโดนมันหรือว่าเรา skill หรือว่าเราฟันอะไรโดนมันเนี่ยมันก็จะบินหนี อ่ามันจะบินหนีไปก่อนเลยเนี่ยเนี่ยยังไม่ถึงตัวกูเนี่ยไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย ยังไม่ถึงตัวกูแต่กูไอ้เหี้ยเลยไอ้เจ้ามาดิมึงมาดิมาดิกูกลัวมึงที่กูกลัวมึงเหรอไอ้สัตว์มาดิมาดิมึงมาดิมึงมาดิมาดิกลัวมึงที่ไหนมาดิ มึงไอ้กลางกลาง ยิงยิงเข้าไปฟัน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 นี่ฟันฟันฟันโอ้โหเรียบร้อย โอ้โหตอนนี้เลือดมังกรนี่เหลือครึ่งหนึ่งแล้วฮะโอ้โห โอ้โหชุดเกราะกูมาเต็มไอ้ควายว้า ชุดเกราะกูมาเต็มไอ้เชี่ยมึงมาเด้มาเด้ชุดเกราะกูมาเต็มชุดเกราะกูมาเต็มกูมาเต็มไอ้ไฟกูมาเต็มไอ้โดนปะวะเฮ้ยโดนโดนด้วย มาเด้มาเด้มาเด้ มาเด้กูจะฆ่ามังกรเนี่ยปีปีใหม่แล้วถึงจะวันที่สองกูก็จะฆ่ามึงไอ้ควายถึงจะวันที่สองกูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงเย้ มาดิมึง มาดิไอ้ไฟกูคนเดียวก็เอามึงอยู่มาเด้มาเด้มาเด้กวงที่ไหนอ่ะโอเคนะตอนนี้ <laughs> มังกรนี่แบบกูจะขี้แตกอยู่แล้ว ตบแม่ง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 บินตามบินตามไปตบครับ โอ้โหผมนี่กัดไม่ปล่อยเลย เอาเด้มังกร มังกร มังกรไอ้เหี้ยจะตายแล้วจะตายแล้วเย้ยเจ๊เหี้ยไปโดนจะตายแล้วมึงตอนไหนจะตายเนี่ยมึงตายโอ้โหเหี้ยมึงหลบเก่งมาก ไอ้ไอ้เอ้ยสองนัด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 แล้ว นี่เอ้ยเอ้ย ไอ้เช็ดเค งอในสุดเราฆ่ามังกรได้ครับ โอ้โห โอ้ โอ้ ว้าเดี๋ยวเราแปลงร่างกันไอ้เชี่ยเลเวลยี่สิบเลย แปลงร่างเอาควรออกกัน ยึดเคตีสิบตีสอง ห้าโอ้โหโอ้โห โอ้โหเลเวลพุ่ง <laughs> เลเวลพุ่ง ยึดเค เย้ โอเคครับการปราบมังกรมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะฮะเย่เย่ การปราบมังกรนะไอ้เชี่ยเนี่ยวะ เสียงตัวอะไรวะ เสียงตัวเหี้ยอะไร มาเด็กกูจะฟันให้ฟันร่วงเลยมึงมาเด็ก มาเด็กมึงมาเด็ก โอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปบ้านก่อนนะครับแล้วเราจะกลับมาเอาไข่มังกรทีหลังไป ไปบ้านก่อน เย้ จบแล้วเล่น Minecraft จบแล้วนะฮะตอนนี้ แต่เสียง Enderman Enderman นี่มันน่าหนวกหูตอนนี้ผมได้เล่นเอ่อ Minecraft จบแล้วนะครับก็ ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามรับชมมาตั้งแต่ part ที่หนึ่งนะครับจน part นี้ ก็เดี๋ยวโปรเจกต์นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ โปรเจกต์นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนหรือเปล่านะฮะเพราะว่าผมเคยพูดไว้แล้วว่า ถ้าเราสู้มังกรเสร็จแล้วเนี่ยผมจะจบโปรเจกต์นั้นทันที นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมมานะครับอยากให้ไปเล่นเซิร์ฟไหนอยากให้ไปเล่นเซิร์ฟ mod อะไรอยากให้เล่นอะไร คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับแต่ขอให้เป็น Minecraft นะครับหลายคนถามทำไมพี่ต้องเป็น Minecraft ด้วยนู่นนี่นั่นนะครับก็ ก็คือ Minecraft เนี่ยมันเป็นเกมที่ ผมว่าเป็นเกมที่เข้าใจง่ายครับแล้วก็เล่นไม่ต้องยากด้วยแล้วก็คอมกากๆหรือคอมไม่ดีก็สามารถเล่น Minecraft ได้คอมใครๆก็สามารถเล่น Minecraft ได้ครับ ก็ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งแล้วก็ ไม่ต้องใช้สเปคคอมอะไรเยอะแยะอะเพราะว่าคอมกูกากไงกูเลยเล่นได้แค่ Minecraft ก็ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ ติดตามมานะ <laughs> ก็โอเคเดี๋ยวผมเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับสำหรับ part นี้ อยากให้เล่นต่อไหมเล่น part นี้ต่อไหมก็คอมเมนต์ไว้นะครับหรือว่า ไม่อยากก็หรือว่าจะเปลี่ยนแนวพี่ไปเล่นนู่นนี่นั่นสิ mod นู่นนี่นั่นสิพี่เล่นเซิร์ฟนี้สิทำโปรเจกต์ให้ผมหน่อยพี่เล่นเซิร์ฟโน้นเซิร์ฟนี้พี่ทำอย่างนู้นอย่างนี้ก็ก็ได้ครับก็ได้เดี๋ยวเราไปไฟด้วยกันเลยโอเคอะ โอเคเดี๋ยวสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับก็ โอเค บ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับผมหลังจาก คลิปนี้ลงก็ สวัสดีปีใหม่ทุกคนกันด้วยนะฮะโอเคบ๊ายบายไปแล้วโอ้โห มังกรนี่มันก็ไม่ได้ยากอะไรอย่างที่คิด พี่ก็คิ้วได้ง่ายๆเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย